บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะครูเฟิร์นนะคะกับรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง polite questions using can นะคะก็คือประโยคคำถามอย่างสุภาพนะคะคำว่า polite แปลว่าสุภาพเนาะประโยคคำถามที่สุภาพโดยการใช้ can นั่นเองนะคะเรามาดูทำความรู้จัก can กันก่อนนะคะว่า can คืออะไร can นะคะก็คือกริยาช่วยชนิดหนึ่งนะคะหรือที่เราเรียกว่า modal verbs นั่นเองนะคะ can จะเข้ามาช่วยขยายกริยาหลักในประโยคนะคะหรือว่ามาเสริมกริยาหลักไปในประโยคนั่นเองนะคะให้เพื่อเพิ่มความหมายนะคะให้กับกริยาหลักนั้นนะ ซึ่งกริยาหลักนะคะที่จะตามหลัง can เนี่ยจะต้องเป็นกริยา infinitive นะคะกริยา infinitive อีกแล้วนะกริยา infinitive คืออะไรก็คือกริยาที่ไม่ผันรูปนะคะเป็น base form นะคะหรือว่าเป็นกริยาช่องหนึ่งเป็นรูปเพียวๆเลยนะไม่ผันรูปนะไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติม s ไม่เติม es นะคะ และนอกจากนี้นะคะเวลาที่เราใช้ can นะ can คือกริยาช่วยใช่ไหมเราจะไม่ใช้ can กับ verb to do เด็ดขาดนะคะเหมือนที่ครูเฟิร์นเคยสอนไปเนาะว่าถ้ามี verb to do จะต้องไม่ใช้กับ verb to be นี่ก็เช่นกันนะคะถ้ามี can ก็จะไม่ใช้ verb to do ถ้ามี verb to do ก็จะไม่มี can ที่เป็นตัวช่วยคำช่วยนะคะ เรามาดูโครงสร้างของ can กันก่อนนะคะสำหรับประโยคบอกเล่านะคะก็ประธานนะตามด้วย can นะคะแล้วก็กริยา infinitive เลยนะ หรือประโยคปฏิเสธก็ง่ายๆเลยนะคะเติม not เข้าไปหลัง can อย่างนี้ประธานตามด้วย can ตามด้วย not แล้วก็กริยา infinitive เหมือนเดิมนะคะ ส่วนประโยคคำถามนะคะเอา can ขึ้นมาไว้หน้าสุดนะสลับที่กันกับประธานเห็นไหม นี่ อันนี้นะคะสลับที่กันนะก็เป็น can แล้วก็ประธานแล้วก็กริยา infinitive แล้วก็ เครื่องหมายคำถามแต่ว่านอกจากตรงนี้นะคะก็คือหลังจากกริยา infinitive เนี่ยเราก็ใส่ complement ลงไปนะคะหรือว่าส่วนขยายต่างๆในประโยคเนาะแล้วก็เครื่องหมายคำถามนั่นเองเรามาดูตัวอย่างของบางประโยคบางโครงสร้างกันคร่าวๆก่อนเนาะอย่างเช่นประโยคปฏิเสธนะคะ Hey, you couldn't pass me that plate, could you? นะเขาบอกว่านี่ อะไรนะ เธอ couldn't pass me นะคะ pass me ก็คือแปลว่าส่งให้ฉันนั่นเองนะ แบบเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถใช่ไหม ไม่สามารถส่งจานนั้นให้ฉันได้ใช่ไหมนะ เป็นปฏิเสธที่มีคำถามด้วยนะคะ อันนี้นะคะ could you เนี่ยเขาเรียกว่า question tag นะ question tag ก็คือการที่เราทำให้ประโยคประโยคนึงเนี่ยกลายเป็นประโยคคำถามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วประโยคปฏิเสธอ่ะเขาบอกว่า hey you couldn't pass me that plate ก็คือคุณไม่สามารถจะส่งจานนั้นมาให้ฉันได้ พอมี could you ปุ๊บก็เลยถามว่าใช่ไหมนะ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะคะ หรือว่าประโยคคำถาม Can I have a taste นะคะ ถามว่าขอชิมหน่อยได้ไหมนะ Can I have a taste taste ก็แปลว่าชิมรสชาติ ก็คือ a taste เนี่ย มันเป็นคำนามใช่ไหม เพราะว่ามี a จะแปลว่ารสชาติอาหาร แต่ว่าพอมันเป็นประโยคแบบนี้ Can I have a taste แปลว่าขอชิมหน่อยได้ไหมนะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือฉันสามารถ รับรสชาติได้ไหม หรือว่า have a taste จะแปลว่ามีใช่ปะถ้าเราแปลตรงตัวเนี่ย ภาษาไทยมันจะไม่ได้นะ ก็ให้จำไว้เนาะ ถ้าสมมติอยากจะขอชิมอะไรจากใครก็ใช้ประโยคนี้ได้นะคะ Can I have a taste ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าจะใช้ can ยังไงได้บ้างนะคะ เวลาที่เราใช้ can เนี่ย เราจะไม่ต้องผันรูปนะ หรือว่าเติมอะไรลงไปที่ can เลยนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้นะ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ก็คือ Sophie can send photos นะ เห็นไหม can ไม่ต้องเติม s หรือว่าเราจะใช้ can นะคะ เวลาเชิญชวนนะคะ หรือว่าเสนอคนอื่น แต่อันนี้ไม่เป็นทางการนะ โดยเราจะใช้ can แล้วก็ตามด้วย get นั่นเองนะคะ ตัวอย่าง Can I get you a drink? Can I get you a drink? นะคะ ในที่นี้เนี่ย get จะแปลว่าซื้อนะ เหมือนแบบเวลาไปเที่ยว แล้วมีคนมาถามว่า Can I get you a drink อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบฉันซื้อเครื่องดื่มให้คุณได้ไหม อย่างนี้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ไปเที่ยวนะ แต่ว่ามีคนมาถาม Can I get you a drink อย่างนี้ก็ได้ เหมือนเราทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาถามว่า Can I get you a drink อาจจะแปลว่าให้ฉันไปเอาน้ำให้ไหมนะ คำว่า get เนี่ย ก็คือไปเอาน้ำให้ หรือว่าซื้อน้ำมาให้ก็ได้นะคะ วิธีเราจะใช้ can ตอนไหนบ้างนะคะ ใช้ can เพื่อเสนอความช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหม อย่างเช่น Can I help you นะคะ Can I help you นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคนะคะ ที่อยากจะให้นักเรียนจำกันไว้ดีๆนะ อันนี้คือการเสนอว่าให้ฉันช่วยไหมนะคะ สำหรับบทนี้นะคะ มีเป็นประโยคที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเยอะเลยนะคะ จดแล้วก็จำกันให้ดีนะ อย่างที่ผ่านมาที่ครูเฟิร์นสอนไปนะคะ Can I have a taste ใช่ไหม ก็ขอชิมได้ไหม อันนี้ Can I help you นะ ก็คือเวลาที่เราเห็นใครกำลังเดือดร้อนนะ แล้วเราอยากไปช่วยเขา เราก็แค่เดินเข้าไปแล้วก็พูดว่า Can I help you นะ ก็คือมีอะไรให้ช่วยไหม หรือให้ฉันช่วยไหมนะคะ หรือ Can I give you a hand with that นะ อันนี้ก็เป็นประโยคอีกหนึ่งประโยคที่ความหมายเหมือนกันเลย Can I help you นะ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าแปลตรงตัวก็ Can I give you a hand ก็คือเหมือนยื่นมือเข้าไปช่วย with that ก็คือเรื่องนั้นนะคะ ก็คือให้ฉันช่วยไหมเรื่องนั้นน่ะ อะไรแบบนี้นะคะ เวลาตอบนะคะ ถ้าตอบสั้นๆแบบสนิทกันน่ะ ก็บอกว่า yes sure นะคะ ก็คือ ได้ได้ช่วยสิเอาเลยอะไรอย่างนี้นะ หรือว่า yes of course นะคะ ได้แน่นอนช่วยเลยนะคะ หรือว่า certainly นะคะ แปลว่าแน่นอนเหมือนกัน ก็เป็นการตอบสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าจะตอบปฏิเสธเนี่ย เวลาที่สมมติมีคนมาเสนอความช่วยเหลือเรา Can I help you แล้วเราตอบเขาว่าไม่ต้อง อย่างเงี้ย มันจะแบบไม่สุภาพนะ มันเหมือนเป็นการทำให้เขามันเสียน้ำใจคนอื่นอะ เราก็จะตอบแบบอ้อมๆ เราจะไม่ตอบว่า no อย่างงี้นะ เหมือนภาษาไทยถ้าบอกว่าไม่ต้อง อย่างเงี้ย มันไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน เราก็จะตอบอ้อมๆ อย่างเช่น well I'm not sure นะคะ ก็คือ เออไม่แน่ใจ อย่างเงี้ย เขาก็จะ อ๋ออ๋อโอเค งั้นมีอะไรก็บอกแล้วกันนะ อะไรเงี้ย ก็คือเขารู้แหละว่าเราปฏิเสธ แต่มันไม่ได้ ไม่สุภาพนะคะ well I'm not sure หรือว่า มีคนมาชวน อันนี้เขาบอกว่าแหละ tomorrow night's a bit difficult นะคะ อันนี้เหมือนมีคนชวนออกไปข้างนอก พรุ่งนี้ตอนกลางคืนใช่ไหม เราจะบอกว่า no ไม่ไป อย่างเงี้ย ไม่ดีใช่ไหม เราก็เลยตอบว่า tomorrow night's a bit difficult ก็คือคืนพรุ่งนี้หรอ เหมือนกับถ้าจะยากอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราอาจจะติดงานหรืออะไร แล้วก็บอกเขาไปนะคะ หรือตอบอีกก็คือ Actually นะคะ she's not here at the moment นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีที่มีคนมาถามว่าคนคนนี้อยู่ไหมนะ เราก็จะตอบว่าไม่อยู่ อย่างเงี้ย ก็แบบ เขาก็หรอ เขาก็ต้องถามอีกว่าไปไหนหรืออะไร เราก็จะบอก actually she's not here at the moment นะคะ ก็คือตอนจริงๆแล้วตอนเนี้ยเธอไม่อยู่นะ แล้วเราอาจจะตอบเสริมไปว่ามีอะไรทิ้งไว้ก็ได้นะ อะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็คือการปฏิเสธแบบสุภาพนะคะ เพราะว่าคนถามเขาก็ถามเราแบบสุภาพเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นการใช้โครงสร้างประโยคที่ยาวขึ้นนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เป็นทางการมากขึ้น เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่าง Can I help you ก็เฉยๆเนาะ แบบเป็นการพูดได้ทั่วๆไปเลย เราพูดกับเพื่อนก็ได้ เราพูดกับน้องก็ได้ หรือเราจะพูดกับคนที่ สนิทนะคะ หรือว่าเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะ แต่แค่ไม่เป็นทางการเฉยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้นะ จะเป็นทางการมากขึ้น เหมือนกรณีที่เราจะโทรไปขอข้อมูลจากใคร หรือว่าจะถามเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้น อย่างเช่น Do you think you could do me a favor นะ เห็นไหม Do you think you could do me a favor นะ แปลว่าคุณคิดว่าคุณจะช่วยฉันได้ไหมนะคะ หรือว่า Could you tell me how to get to the town center please นะคะ อันนี้แบบทั้งสุภาพแล้วก็ทั้งเป็นทางการเลย เริ่มจากอันนี้เห็นไหม Could you tell me นะคะ คุณช่วยบอกฉันได้ไหมนะ how to get to the town center ว่าไปที่ ใจกลางเมืองยังไง หรือว่า town center เนี่ยยังไงนะคะ แล้ว please เนี่ยก็คือเป็นการพูดแบบสุภาพมากๆ เวลาที่ถามใครแล้วอยากให้สุภาพเราก็ใส่ please นะ please ตอนต้นก็ได้หรือว่า please ตอนจบประโยคก็ได้นะคะ สังเกตไหม เมื่อประโยค2ประโยคก่อนหน้านี้จะมีคำพวกนี้อยู่ข้างหน้า แล้วก็ค่อยเป็นคำถามจริงๆ ใช่ไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นประโยคเกริ่นนำนะคะ เหมือนภาษาไทยอ่ะ เราก็จะแบบขอโทษนะคะ รบกวนบอกหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างนี้ไปยังไง อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเกริ่นยาวๆ แล้วเราก็เข้าประเด็นของเราใช่ไหม ภาษาไทยก็มี ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย Can you tell me ก็คือ คุณช่วยบอกได้ไหมนะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหม Could you tell me นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะ ซึ่ง เวลาที่เราจะใส่2ประโยคนี้ข้างหน้า ไอประโยคที่ตามมาข้างหลังอาจจะต้องมีการเปลี่ยนรูปบ้างนิดหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าคำถามที่มี verb to be นะคะเวลาที่เราทำให้เป็นประโยคแบบสุภาพยาวๆเนี่ย หรือว่าจะใส่ประโยคเกริ่นนำเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนนะคะตำแหน่งที่เป็นประธานกับกริยาเนี่ยสลับกลับมาจากรูปประโยคคำถามให้เป็นประโยคบอกเล่านะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นอันนี้นะคะ direct questions นะคะ เขาบอกว่า what time is it นะคะ what time is it ก็คือกี่โมงแล้วนะอ่ะเห็นไหมว่าอันนี้คือเป็นตัว question word นะคะหรือว่า WH question ใช่ไหมมี what นำหน้า แล้วก็ is it is คือ verb to be แล้วก็ it คือประธานอย่างนี้นะอ่ะทีนี้เวลาที่เราจะใส่ประโยคเกริ่นไปก็คือ Can you tell me what time it is นะคะเห็นไหมสลับกลับมาแล้วนะคะเป็นเหมือนประโยคบอกเล่าที่มีประธานตามด้วยกริยานั่นเองนะคะหรือ direct question อันที่2นะคะ where are the toilets นะคะห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะ อันนี้พอมาเป็นประโยคสุภาพก็ do you know where the toilets are นะคะเขาบอกว่ารู้ไหมว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะเห็นไหม the toilets are ประธานตามด้วย verb นะคะและที่ต้องสังเกตอีกอันนึงนะคะคำว่า what time คำว่า where นะคะนั่นก็คือเป็น the question word ใช่ไหม อย่างมีคำว่าอะไร what when where why how นะคะถ้ามีคำพวกนี้นะ เราเอามาต่อได้เลย Could you tell me what time นะ Do you know where เสร็จแล้วพอเราใส่ question word ลงไป เราก็ค่อยสลับตำแหน่งนะคะของประธานแล้วก็กริยากลับมาให้เป็นบอกเล่าแค่นั้นเลยนะ อันนี้กี่โมงแล้วกับคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ากี่โมงแล้วนะ กับอีกอันนึง ห้องน้ำอยู่ไหนนะคะกับคุณรู้ไหมว่าห้องน้ำอยู่ไหนนะคะก็จะมีความที่สุภาพเป็นทางการมากขึ้นนะ ต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับข้อ 2 นะคะ เขาบอกว่าสำหรับกริยาตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น go speak นะคะ open นะคะ fly get in นะคะเราจะไม่ต้องใช้กริยาช่วยอย่าง do does did เข้ามาช่วยเวลาทำให้เป็นประโยคที่สุภาพหรือว่าทางการมากขึ้นนะ อย่างเช่น อันแรกนะคะ เขาบอกว่า what time do the banks open in England นะคะ what time นะคะอันนี้เป็น question word นะคะแล้วก็มี do ใช่ไหม the banks เป็น subject open เป็น verb นะคะแล้วก็ in England เป็นส่วนขยายนะคะจะสังเกตว่า Do นะคะเขาก็เข้ามาช่วยนะ มาช่วย open ใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาที่เราใส่ could you tell me เข้าไปแล้วนะ ก็เหมือนที่ครูเฟิร์นสอนตอนแรกนะคะ เอา what time ลงมาได้เลยนะ ก็จะตามด้วย what time แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องใช้ do does did เข้ามาช่วยใช่ไหม ก็ตัดทิ้งไปเลยนะ ก็เลยตามด้วย the banks นะคะ open แล้วก็ in England the bank นะคะ เห็นไหมก็จะเป็นรูปประโยคบอกเล่าเลยเนี่ย The bank open in England นะคะ เหมือนเป็นรูปประโยคบอกเล่า ก็แปลว่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าธนาคารที่อังกฤษเปิดกี่โมงนะคะ หรือข้อ 2 นะคะ เหมือนเดิม what time did the plane นะคะ get in the plane ก็คือประธานแล้วก็ get in ก็คือกริยานะคะ เขาถามว่าเครื่องบินจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าเครื่องบินมาถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะพอเราใส่ can you tell me คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหม เสร็จมี what time ใส่ what time ลงไปเลยนะคะ แล้วตัด did ทิ้งนะ เราก็เลยใส่ the plane ลงไปเลย the plane นะคะแต่ทีนี้สังเกตนะคะ ตรง get in นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น got in นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกเนี่ย did นะคะ เขาบอกเราแล้วเนาะว่าประโยคนี้เป็นรูปอดีตใช่ไหม เพราะว่ามี did ทีนี้เวลาที่เราตัด did ทิ้ง เราจะต้องทำกริยาหลักในประโยคเนี่ยให้เป็นรูปอดีตด้วยเช่นกันนะคะ จะได้คงความเป็นรูปอดีตไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ get in เนี่ย คนอื่นก็จะคิดว่าเป็นรูปปัจจุบันหรือรูปที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะทีนี้เราก็เลยเปลี่ยน get เป็น got นะคะตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ ก็ถามว่าคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเครื่องบินจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะ ต่อไป ข้อ 3 นะคะสำหรับคำถามที่เป็น yes no question นะคะเราจะใช้คำว่า if หรือว่า whether นะคะ มาเชื่อมประโยคอย่างเช่น is the flight delayed นะคะ is the flight delayed นะคะเขาถามว่าเที่ยวบินอะมาช้าเที่ยวบินอะช้าไหมหรือสายไหมนะคะ delay flight delay เนาะพอทีนี้เวลาที่เราจะทำให้เป็นคำถามที่สุภาพหรือว่าเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบปกตินะคะที่ส่วนใหญ่จะใช้บ่อยๆ หรือว่าเจอบ่อยๆนะ ก็ Can you tell me if the flight นะคะ is delayed เห็นไหมพอใส่ if เข้าไปก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เป็นประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะ เห็นไหม อย่างนี้เลยนะคะ ใช้สลับกลับมาจาก is the flight เป็น the flight is นะคะ หรือถ้าทำให้ทางการแบบทางการมากขึ้นไปอีกนะ เราก็จะใช้คำว่า whether เข้ามาเชื่อมแทน if นะ Could you tell me whether the flight is delayed นะคะ เหมือนเดิม the flight แล้วก็ is นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็เลือกใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น if หรือ whether นะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเปลี่ยนนะ สลับตำแหน่งแล้วก็ดูกริยาดีๆด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดู อันนี้ครูเฟิร์นขอโน้ตนิดนึงนะคะ สังเกตว่า weather นะ weather นี้นะคะ สะกดแบบนี้นะคะ W H E T H E R นะคะ ก็แปลเหมือน if นะคะ แต่ weather อีกอันหนึ่งนะคะ W E A T H E R นะคะ แปลว่าสภาพอากาศอย่างเช่น sunny ร้อนใช่ป่ะแดดออก rainy ฝนตกนะคะ หรือว่า cold หนาวหรือ wet เปียกชื้นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อย่าสับสนแล้วก็เขียนผิดนะคะ เพราะว่าความหมายจะเปลี่ยนเลยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยครูเฟิร์นจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแบบเร็วๆนะ Can นะคะ can จะไม่ใช้กับ verb to do นะคะ อันนี้จำเป็นมากๆนะจำให้ดีนะคะ can จะไม่ใช้ร่วมกับ verb to do นะคะโครงสร้างประโยคบอกเล่าก็คือประธานตามด้วย can แล้วก็กริยา infinitive นะคะ ประโยคปฏิเสธก็คือประธานตามด้วย can ตามด้วย not นะคะ แล้วก็กริยา infinitive นะคะcan กับ not นะคะโน้ตให้นิดนึงนะ cannot นะ เราสามารถย่อได้นะ หรือว่าไม่ย่อก็ได้ ถ้าไม่ย่อนะคะ ก็จะเขียนติดกันนะคะ cannot ติดกันแบบนี้นะคะหรือว่าอย่างนี้ก็ได้ นี่ can't นะคะ หรือว่า can't นะคะต่อไปนะคะเป็นประโยคอะไรคำถาม can ตามด้วยประธานแล้วก็ verb infinitive เหมือนเดิมเลยค่ะ เราไม่ต้องผันรูป can นะคะ ไม่ว่าจะอยู่หลังประธานอะไรใดๆก็ตามนะ และเราก็จะใช้ can นะ เวลาเชิญชวนหรือเสนออย่างไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่ง can เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ get นะคะ อย่าง Can I get you a drink นะคะ หรือใช้ can นะคะ เพื่อเสนอความช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ หมดลงแล้วนะคะ ได้เวลาของแบบฝึกหัดกันแล้วนะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็คือครูจะให้ประโยคมา แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันเปลี่ยนให้เป็นคำถามที่สุภาพมากขึ้น หรือว่าเป็นทางการมากขึ้นนะ โดยใช้ can อันนี้ mail these letters mail these letters อันเนี้ยเหมือนเป็นประโยคคำสั่งนะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยกริยาใช่ไหม เขาบอกว่าให้ส่งจดหมายนี้ไปนะคะ พอทำให้เป็น สุประโยคที่สุภาพมากขึ้นนะคะ เราก็เลยต้องใช้ can เข้ามาใช่ไหม Can you mail these letters นะคะ Can you mail these letters นะ ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าอะไรอันเนี้ยเขาข้อแรกเนี่ยเขาให้ประโยคคำสั่งมาใช่ไหมคะ ทีนี้การที่เราสั่งคนอื่นอ่ะ มันจะไม่สุภาพเท่ากับการขอร้องใช่ไหม เราก็เลยเปลี่ยนจากประโยคคำสั่งให้เป็นประโยคขอร้องนะคะ หรือขอให้คนอื่นช่วย เราก็จะใช้ can ขึ้นมาได้เลยนะ Can you mail these letters นะคะ ก็ดีกว่าการสั่งคนใช่ไหม ก็ คุณช่วยส่งจดหมายนี้ได้ไหมนะ ใช่ไหม ต่อไป What time is the flight นะคะอันนี้ง่ายๆเลยจำได้ไหม เรียนไปแล้วนะคะ What time is the flight นะ อันนี้ถามว่า เที่ยวบินกี่โมงนะคะ สั้นๆห้วนๆนะ เราก็เลยต้องเพิ่มประโยคนะคะ ให้มันดูสุภาพเป็นทางการมากขึ้นนะคะ คำตอบจะเป็นอะไร Can you tell me นะคะสำหรับประโยคตรงนี้ ไม่ fix นะคะ จากที่ครูเฟิร์นสอนมาทั้งหมด อย่างเช่น could you tell me do you know หรือว่า can you tell me นะคะ เลือกใช้ได้เลยนะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ก็สุภาพเหมือนกันเนาะ Can you tell me what time เห็นไหมมี what time ก็ดึง what time ลงมานะคะ is the flight ก็เป็น the flight is นะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ ก็คือคุณช่วยบอกได้ไหมว่า เที่ยวบินเนี่ยกี่โมงนะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ Do you want some water นะคะ Do you want some water นะคะ ทีนี้อันนี้เป็นประโยคคำถามอยู่แล้วนะ เขาถามว่าคุณอยากได้น้ำไหม เอาน้ำสักหน่อยไหมนะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคที่สุภาพยังไงนะ นี่ can I get นะจำได้ไหม เป็นสำนวนนะคะ can บวกกับ get อย่างนี้ นะ Can I get you some water นะ ก็อันนี้ Do you want some water ก็ดูธรรมดาไปเลยอะเมื่อเราใช้ Can I get you some water นะคะ เป็นการเสนอเหมือนกันใช่ไหม เหมือน Can I get you a drink นะคะ ก็คือให้ฉันเอาน้ำให้ไหม ให้ฉันซื้อน้ำให้ไหมนะ จากอันนี้จะถามว่าคุณต้องการน้ำไหมนะ เราก็เปลี่ยนเป็นให้ฉันเอาน้ำมาให้คุณสักหน่อยไหมนะ some water นะคะ ก็จะสุภาพมากขึ้นหรือว่าดูไพเราะกว่านั่นเองนะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 Was Sophia late นะคะ Was Sophia late นะคะ เขาถามว่าโซเฟียมาสายเหรอ นะ มาช้าหรือเปล่านะคะ ทีนี้มีเป็นประโยคคำถามอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ใส่ประโยคเข้าไปอีกให้มันสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็นี่ Can you tell me ทีนี้ was นะคะ เป็นประโยคที่เป็น yes no question ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอา if หรือว่า whether มาช่วย ซึ่งในที่นี้ครูเฟิร์นก็จะใช้แค่ if เฉยๆนะ แล้วก็เอาโซเฟียลงมานะคะ แล้วก็ was ลงมานะคะ แล้วก็ late นะ ก็ง่ายมากๆ แค่สลับตำแหน่งประธานแล้วก็กริยาแค่นี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้าย I'll help you I'll help you เสนอการช่วยแหละ บอกว่าฉันจะช่วยคุณนะ แต่บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราช่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะถามเขาก่อนนิดนึงเนาะว่าเขาอยากให้เราช่วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Can I help you นะคะ ดีกว่า I'll help you นะ เขาอาจจะอึดอัดก็ได้ แต่มันปฏิเสธไม่ได้อะเพราะเราจะช่วย แต่ว่าถ้าเราถามเขาก่อนเนี่ย เขาก็จะได้ช่วยได้หรือไม่ต้องช่วยนะคะ Can I help you นะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง polite questions นะคะ using can นะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้านักเรียนทราบแล้วก็ใช้บ่อยๆนะ จะรู้ว่าประโยคพวกนี้เป็นประโยคที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้ากับรายการ English for You by Yes iStyle บ๊ายบาย.